อัสสลามุอะลัยกุมครับ วันนี้ก็มาเยี่ยมพี่น้องแล้ว เนี่ย บ้านพี่น้อง บ้านสู้ สู้เล็บสู้มา นี่ สลามอะลัยกุม อ๋อ นี่พี่น้องมาแต่กรุงเทพฯ มาชาอัลลอฮ์
วันนี้มาเยี่ยมเยียนที่สตูลนะคะ
พี่น้องมาแต่กรุงเทพฯ นี่
หลายวันแล้วค่ะ มาอยู่หลายวันแล้วนะคะ
นี่พี่โซเฟีย
ค่ะ
นี่บังอาดัม
ค่ะ
นู้นน้องมะ น้องมะ ไม้สงขลา นู้นไม้สงขลา นี่สุรัตน์ สุยะ อัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์
นี่โบหลาน หลาน
นี่หลาน
นี่สุมะ เจ้าบ้าน เจ้าบ้าน นู้นหลาน เออ
หลานสี่คน
นู้นหลานสี่คน นี่ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรก่อน ชื่ออะไรก่อน ไม่พาปากที เออ นี่น้องอะไร น้องอะไรนะ น้องอะไร
อานิชา
อานิชา เออ เอ้า นี่ล่ะ กะฟาติน เออ
ไม่ใช่ นู่นฟาตินคนโน้น
อ๋อ
นัสรีน
นัสรีน เออ กะนัสรีน นู่นน้อง น้องก็นุ้ย ชาย นี่ชาย อัลฮัมดุลิลลาห์
ค่ะ โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาดู อ๋อ นี่เขากินอะไรกัน กินข้าวเช้า ข้าวเช้า บวกเที่ยง
ข้าวยำ
ข้าวยำ
แกงหอยกับใบชะพลู
ค่ะ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
ค่ะ ต้มยำกุ้ง อัลฮัมดุลิลลาห์
ข้าวยำ ข้าวยำ
มาชาอัลลอฮ์
ด้วยนะคะ
นี่พี่น้องมาเยี่ยมกันวันนี้ มาชาอัลลอฮ์